สวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกับผมเกมนะครับวันนี้ผมพาทุกคนนะครับมาอยู่บนภูเขานะครับผมวันนี้ผมจะมาเก็บเห็ดเผาะนะครับผมพอดีเมื่อคืนฝนตกเยอะมากเลยนะครับมาดูกันว่าวันนี้ผมจะหาเห็ดได้เยอะหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันเลยครับผม นี่ครับทุกคนเจอแล้วครับผม ไม่ใหญ่มากครับ สามเลยครับผม นี่ สวยครับ โอ้โหทุกคนครับเป็นกองเลยครับผมนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอันนี้ใหญ่มาก นี่ครับอือหือกำมือหนึ่งเลยครับผม หากันต่อครับ เขี่ยนิดหน่อย เผื่อมี นี่ทุกคน นี่ครับ เจอแล้วครับผม เนี่ย สองครับ อันนี้ก็ได้ใช่ครับเนี่ยครับ สาม นี่ทุกคนครับ อือหือ สี่ นี่ ไม่ต้องนับครับผม <laughs> มันเยอะมากครับ นี่ฮะ แป๊บหนึ่งกำมือเลยครับ แค่ดูใต้ใบไม้ครับผม อ่าเจอครับผม นี่ครับ โอ้โหทุกคนดูนี่ครับ เนี่ย ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะนี่ แต่ไม่ใหญ่มากครับผม เม็ดเล็กก็มีครับ นี่ โอ้โห ถ้าเจอแบบนี้นะทุกคนนะ ผมจะอยู่ทั้งวันเลยครับ นี่ฮะ นี่ อยู่ใต้ใบไม้ครับ ตอนนี้หมอกลงครับทุกคน นี่ฮะ ขาวเลยครับผม นี่ ไม่ร้อนดีครับ หาเห็ดสบายครับผม แล้วเราก็เจอแล้วครับผมนี่ ขาวๆครับ แต่ดอยนี้ เห็ดดอกใหญ่นะครับผม เห็ดเม็ดใหญ่ เนี่ยฮะ อื้อหือ ดูครับทุกคน ข้างบนครับข้างบนเนี่ย โอ้โห นี่ครับ เต็มมือเลยครับผม นี่ อีกสองเม็ดครับ นี่ฮะ ต้องใช้ไม้เขี่ยนะครับ เพราะว่าสัตว์มีพิษเยอะมากครับเนี่ย ตะขาบกับแมงป่องนะครับ เนี่ยทุกคนเจอแล้วครับ นี่ อื้อหือ ทุกคนครับ โอ้ย นี่ นี่ครับ อื้อหือ นี่ครับหนึ่งครับทุกคน สองครับสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อันนี้หลุดจากมือนะครับสิบสามเม็ดครับทุกคนสิบสี่ โอ้โหเต็มมือเลยครับ อื้อหือ กลุ่มนี้เต็มมือเลยครับผมสิบสี่เม็ดนะครับ สุดยอดมาก ใส่กระเป๋ากันครับ <laughs> เหมือนไข่อ่ะขาวๆเหมือนไข่ นี่ สามเลย นี่ครับนี่ครับนี่ครับเจอแล้วครับ นู่นครับผมขาวๆครับ นู่นครับ นี่ อันนี้คือเป็นสายเห็ดนะครับ เห็ดเขาก็จะออกเป็นสายยาวๆแบบนี้นะครับ ถ้า ไม่มีใครเขี่ยนะครับ ถ้าไม่มีใครมาเก็บก่อน ก็จะออกประมาณนี้นะครับผม เรียงกันไปนะครับ หรือว่าเป็นกลุ่ม ขาวๆ นี่ฮะ นี่ครับ สามเลย นะครับทุกคน เดี๋ยวนะครับ นี่ เม็ดเล็กไปหน่อยครับผม อันนี้พอได้ครับ ครับ สี่เม็ดครับผม ห้าเม็ด ต้องลองเขี่ยดูครับ เผื่อมีครับทุกคน นี่ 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 สี่ครับผม สี่เม็ด เนี่ยฮะ เป็นเม็ดใหญ่นะครับ ขอเรียกเป็นเม็ดนะครับผม ถ้าเห็ดดอกเขาเรียกเห็ดดอกเนาะ อันนี้ขอเรียกเป็นเม็ดแล้วกัน <laughs> ดูครับผม ดูมันจะกิน นี่ ไม่รู้หมาใคร <laughs> เจ้าของเจ้าอยู่ไหน หึ เจอแล้วทุกคนเนี่ยครับ หืม เห็ดอยู่ในดิน นี่สองเลย กำลังสวยเลยครับผม เขี่ยครับ เจอก็ต้องเขี่ย นี่ไงครับผม เบอเริ่มเลย มันหาเจ้าของไม่เจอแน่ครับ หมา มันเลยมานั่งนี่ครับผม มันเลยมานั่งเป็นมาเฝ้าเลยครับ อ่า เจอแล้วครับผม เนี่ย พูดดังไม่ได้ครับผม เดี๋ยวเขามาแย่ง <laughs> เดี๋ยวคนอื่นมาแย่งนะครับผม นู้นครับผม อยู่ข้างกอไผ่เลยครับ สองเมตรครับ นี่ เห็นไหมครับทุกคน แล้วผมก็เขี่ยไปข้างล่างเม็ดหนึ่ง สองครับ นี่ครับ กระเด็นกระดอนมานี่เม็ดหนึ่งครับ สาม นี่เม็ดหนึ่ง นี่ครับผม โห ต้องดูดีๆนะเนี่ย นี่ ครับ นู่นครับ อยู่ตรงนี้แล้วมั้งครับ วันนี้ ไม่ <laughs> ไปไหนแล้วผม เพียรหาเห็ดอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> เขี่ยไปเขี่ยมาก็เจอครับ นี่ นี่ครับทุกคน ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ ถ้าเป็นคนก็ขาขาวอ่ะ <laughs> นี่ นี่อันนี้ นี่เม็ดนึงครับ เนี่ย อื้อหือ นี่ครับ เจอที่เก่านะครับ เจอตรง กอไผ่เมื่อกี้ แล้วก็ขึ้นมานิดนึงก็เจออีกครับ เก็บอันนี้ก่อนครับ สี่เม็ดเลยครับผม ทุกคนครับ เห็นอะไรไหมครับ ขาวๆอยู่ตรง ข้างหินครับผม นี่ครับ นี่ครับผม <laughs> มีเม็ดเดียวเองครับผม น่าจะมีหลายๆเม็ดนะครับ เดี๋ยวลองเขี่ยหาเพื่อนเขาก่อนเนาะ จะมีหรือเปล่า อ่า เจอแล้วครับผม มีอยู่หนึ่ง มีหนึ่งก็ต้องมีสอง แต่สองเนี่ยเล็กมากครับผม ถมไว้ครับในกระโตครับ หมดแล้วครับผมตรงนี้